สวัสดีครับ ผมนายพิษณุพงษ์ทองศรีสุข ห้องสอง เลขที่ห้าสิบเอ็ดครับ วันนี้จะมานำเสนอ นักจิตวิทยาฌอง ฌาคส์ รุสโซ ทฤษฎีคนเหื่อนใจธรรม เสนออาจารย์ดอกเตอร์วีรัตน์พันสาย ประวัติของรุสโซนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ที่เมืองเจนีวา เขาเติบโตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แม่ของรุสโซเสียชีวิตไม่กี่วันหลังจากที่เขาเกิด พี่ชายหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่เขายังเด็ก เมื่อรุสโซอายุได้สิบขวบ พ่อผู้เป็นช่างทำนาฬิกา ก็มีการชกต่อยกับทนายทำให้ต้องหนีออกจากเจนีวา เขาจึงต้องย้ายไปพักอาศัยอยู่กับลุงและป้า ต่อมาเมื่ออายุได้สิบหกปี รุสโซได้ออกเดินทางร่อนแรมไปทั่วยุโรป ทั้งอิตาลี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ เขาใช้เวลาเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือด้วยตนเอง โดยหาเงินด้วยการรับจ้างเป็นเสมียน ครู เล่นดนตรี โซได้รับความสนใจจากเพื่อนนักคิดหลายคนในยุคเดียวกัน จึงรวมกันจัดทำสารานุกรมอันทรงอิทธิพลในยุคเรื่องรุ่งเรืองปัญญา บทความแรกรุสโซได้เขียนที่เมืองปารีสในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยได้ผลิตงานเขียนหลากหลายสาขา อาทิ การเมือง การศึกษา ดนตรี รวมถึงพฤกษศาสตร์ และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง หนังสือสองเล่มที่สำคัญที่สุดของเขาก็ได้รับการตีพิมพ์ ได้แก่สัญญาประชาคมและเอมิส ซึ่งเสนอว่าธรรมชาติเป็นครูที่ดีที่สุด อีกทั้งเด็กควรเรียนรู้และเติบโตขึ้นด้วยประสบการณ์มากกว่าถูกระบบการศึกษาเกลากล่อมให้โตเป็นผู้ใหญ่แบบเดียวกันหมด และเด็กควรได้รับการศึกษาที่เหมาะสมกับวัย ในเวลาต่อมาเขาได้เสียชีวิตลงในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แนวคิดและทฤษฎี เขาเป็นคนแรกที่รณรงค์เรื่องสิทธิเด็กก็คือเด็ก ไม่ควรปฏิบัติต่อเด็กเหมือนกับเด็กเป็นผู้ใหญ่ย่อส่วน เขามีความเชื่อว่าเด็กทุกคนดีมาแต่กำเนิด ผ้าขาวที่บริสุทธิ์ แต่สังคมทำให้แปดเปื้อน เด็กควรได้รับการพัฒนาไปตามธรรมชาติมากกว่าการเตรียมความพร้อมเพื่ออนาคต การรับรู้จากการใช้ประสาทสัมผัสเป็นพื้นฐานที่แท้จริงในการแสวงหาวิชาความรู้ของมนุษย์ ผลงานที่เกี่ยวข้องทางการศึกษาปฐมวัยของรุสโซ ในในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง รุสโซได้พิมพ์หนังสือออกมาเผยแพร่ชื่อเอมิส ทำให้วงการการศึกษาตื่นตัว หันมาให้ความสนใจการศึกษาเบื้องต้นกันมากขึ้น เขากล่าวไว้หนังสือเล่มนี้ว่า การศึกษาควรเริ่มต้นตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเน้นถึงความจำเป็นที่ต้องพัฒนาไปตามธรรมชาติมากกว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาอนาคต เขายังได้กล่าวถึงกระบวนการศึกษาซึ่งจัดขึ้นตามความสนใจตามธรรมชาติของเด็กและกิจกรรมต่างๆที่เป็นธรรมชาติของเด็ก โซย้ำว่าสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้แก่มนุษย์นั้นมิใช่อำนาจ หากเป็นแต่เสรีภาพ ข้าพเจ้าถือว่ามันเป็นกฎที่สำคัญอย่างยิ่ง มนุษย์เรามีเสรีภาพกันทุกคน เพียงแต่ต้องประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเด็ก จากนั้นความรู้หรือกฎต่างๆด้านวิชาการที่จะไหลตามมาเอง หลักการพื้นฐานของการศึกษาจะต้องประกอบด้วยการเจริญเติบโตทางร่างกาย การเรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์ และความเข้าใจที่มีต่อสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่เข้ามาเกี่ยวข้องการศึกษา คือ ธรรมชาติ มนุษย์ และวัตถุสิ่งของ รุสโซได้เป็นผู้ริเริ่มทางการสอน ซึ่งเน้นปฏิบัติจริงเป็นการฝึกกายภาพ การใช้มือ การใช้สมอง รวมยังกล่าวอีกว่า เด็กจะต้องรับรู้เกี่ยวกับตัวเองและสิ่งแวดล้อมด้วยการเคลื่อนไหว การศึกษา รุสโซแบ่งการศึกษาตามช่วงวัยของการพัฒนาของเด็กออกเป็น ห้า ระยะ คือ ระยะที่หนึ่ง ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้าขวบ ระยะแรก แม่เป็นผู้ดูแลเลี้ยงดู และพ่อเป็นผู้สอนทางอ้อม คือให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองจากธรรมชาติรอบๆตัว ไม่มีการบังคับหรือฝืนธรรมชาติ รวมถึงการใช้ภาษาง่ายๆ ตรงไปตรงมากับเด็ก ไม่ให้เด็กเล่นของเล่นที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ แต่ให้เด็กเล่นกับธรรมชาติ ระยะที่สอง ช่วงอายุ ห้าถึงสิบสอง ปี ระยะนี้เน้นการฝึกประสาทสัมผัส และเรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เช่น ฝึกการคำนวณระยะทาง การวาดเพื่อพัฒนาการสังเกต ศึกษา ดนตรี เป็นต้น นอกจากนี้ให้เด็กได้ฝึกความแข็งแกร่งให้กับร่างกายด้วยการออกกำลังกาย สำหรับ ระยะที่สาม ช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์ด้วยตนเอง ในช่วงนี้เด็กจะได้ฝึกใช้เหตุผลเพื่อพัฒนาสติปัญญาของเด็กให้เป็นระบบ ผลการจากการศึกษาในช่วงนี้จะทำให้เด็กมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งจากการที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยการค้นพบของตนเอง สามารถตัดสินใจคุณค่าและพร้อมที่จะตัดสินใจเมื่อเผชิญกับปัญหาในอนาคต ระยะที่สี่ ช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ระยะนี้จะเรียนเนื้อหาวิชาการต่างๆ แล้วเด็กซึ่งย่างเข้าสู่วัยรุ่นก็จะเรียนรู้การปรับจิตใจอารมณ์ในความสัมพันธ์กับผู้อื่นรวมทั้งเรื่องเพศศึกษา และระยะที่ห้า อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เด็กจะได้รับการศึกษาที่สมบูรณ์ และพร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัว ออกไปเรียนรู้ชีวิตและโลกต่อไป เสนอแนวคิดและทฤษฎีของรุสโซมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน รุสโซเชื่อว่ามนุษย์นั้นเป็นคนดีโดยธรรมชาติ หรือเป็นคนเถื่อนใจธรรม เมื่ออยู่ในสภาวะธรรมชาติ เป็นสภาวะเดียวกับสัตว์อื่นๆ และเป็นสภาพที่มนุษย์อยู่มาก่อนที่จะมีการสร้างอารยธรรมและสังคม แต่กลับถูกทำให้แปดเปื้อนไปด้วยสังคม เขามองสังคมว่าเป็นสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้น และเชื่อว่าการพัฒนาของสังคม โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของการพึ่งพากันในสังคมนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ รุสโซสอนให้คนกลับไปหาธรรมชาติ เป็นการยกย่องคุณค่าของคนว่า ธรรมชาติของคนดีอยู่แล้ว แต่สังคมทำให้คนเป็นคนเลว เขาบอกว่าเหตุผลมีประโยชน์ แต่มิใช่คำตอบของชีวิต ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มความรู้สึก สัญชาตญาณ อารมณ์ของเราเองให้มากกว่าเหตุผล ขอจบการนำเสนอ นักจิตวิทยาไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ